สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานของซอแอนและบอสบอยค่ะ เป็นไงบ้าง ช่วงนี้ฝนฟ้าตกเกือบทุกวันเลย เกือบจะทุกพื้นที่นะคะ ภาคกลาง ภาคอีสานนะคะ ทางภาคใต้นะคะ ก็มีฝนฟ้าตกดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ที่พิษณุโลกเมื่อวานนี้ก็ตก เมื่อคืนก็ตกค่ะ ก็ยังตกต่อเนื่องนะคะ ช่วงกลางวันนี้ก็อากาศก็ครึ้มๆค่ะ แม่ๆทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยสำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานของซอแอนและบอสบอยนะคะ วันนี้ทั้งคู่ทำงานด้วยกันค่ะ วันนี้ไปที่ไหนเอ่ยบอสบอยก็อัปเดตคิวงานเมื่อ 6 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะคะ วันนี้ใจเกินร้อยทำการแสดงที่อุบลราชธานีนะคะม่วนบ่มีที่สิ้นสุด 8 ปีหมอลำใจเกินร้อยใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วนะคะ ก็ประมาณต้นเดือนนะคะ ต้นเดือนมิถุนาก็มีการปิดฤดูกาลนะคะ ครั้งนี้ปีที่ 8 ก็ย่างเข้าปีที่ 9 แล้วนะคะ วันนี้ใจเกินร้อยทำการแสดงที่วัดโนนจานใหม่ บ้านโนนจานใหม่ อำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีแม่ๆที่อยู่แถวอุบลราชธานี ถ้าสะดวกเดินทางไปให้กำลังใจกันได้ แต่อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ฝนฟ้าตกเกือบทุกวันเลย พกร่มไปด้วยนะคะ เดินทางก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัย ขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วย ใครที่อยู่แถวอุบลหรือจังหวัดใกล้เคียงมาเด้อมาม่วนมาสนุกหน้าเวทีกันเยอะๆ วันนี้ซอแอนมาด้วยนะคะ มาเต็มที่เลยนะคะซอแอนวันนี้ไม่มีคิวงานที่อื่น มาใจเกินร้อยเต็ม 100%เลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้บอสบอยและซอแอนกันด้วยนะคะ เมื่อวานหมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงที่101 FC แฟนคลับหนาแน่นมาก แม่ๆดูสิ เยอะมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะใกล้ปิดฤดูกาลก็ยังม่วนต่อเนื่องนะคะแม่ๆ หลังจากจบงานบอสบอยก็โพสต์ขอบคุณ FC แฟนคลับแล้วก็ทางเจ้าภาพนะคะกราบขอบพระคุณท่านเจ้าอาวาสวัดบ้านน้ำใสตำบลน้ำใสจังหวัดจตุรพัฒน์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดขอบพระคุณคณะกรรมการหมู่บ้านและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่เมตตาให้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยในบุญสูงปู่พระครูลูกแก้วและบุญประจำปีแฮชแท็กขอบพระคุณพี่น้องชาวอำเภอจตุรพัฒน์พิมานทุกๆท่านและขอบพระคุณพี่น้องที่รับชมให้กำลังใจหน้าเวทีครับบอสบอยก็โพสต์ให้ขอบคุณแม่ๆแล้วก็ทางเจ้าภาพแล้วก็ FC ทุกท่านเลยที่มาม่วนมาสนุกหน้าเวทีกันนะคะอย่าลืมนะคะใครที่อยู่แถวอุบลวันนี้ก็ไปให้กำลังใจบอสบอยและซอแอนกันนะคะสำหรับคลิปนี้แอนก็ต้องขอลาก่อนขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีบอยสิริชัยขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ